โอเคครับ ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Sakura Stand เหมือนเดิม และอยู่กับผมคุโระก็หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานานเหลือเกินนะ ก็ที่ผมไม่ได้มาเนี่ยเพราะผมไปฝึกงาน เพราะว่าตรงนี้เปิดเทอมแล้วไง ผมก็ต้องไปฝึกงานเนาะ แล้วก็วันนี้เนี่ยพูดถึงไอ้ตัวนี้เนี่ย ไอตัวที่มาแค่ครึ่งวันหรือแค่หนึ่งวันนี่แหละ ไอตัวเนี้ยนะ ไอ stand ตัวนี้เนี่ย คือผมเอาสองอย่างไปแรกก็คือจะเป็นบันนี่ที่ผมรีวิวไปตอนแรก แล้วก็จะมีของไม้กระทาเมกุมินิกอันนึงที่ต้องเสียไปนะ แล้วก็วิธีการหาของไอเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือใช้ธนูธรรมดาสุ่มนี่แหละ ก็คือสุ่มไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีมาให้ ก็คือโอกาสอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์โดยใช้ธนูปกตินะ ตัวของมันนั้นมีสีของมันอยู่ แต่ว่าผมไม่รู้นะว่าสีมันหายังไง แต่สีสีทั้งหมดเนี่ยมันจะมีสีแดง ส้ม เหลือง เขียว แล้วก็สีฟ้า สีน้ำเงินอ่อน แล้วก็สีม่วง แล้วก็สีขาว ก็แต่ละสีเหมือนว่าจะบวก status ด้วยหรือเปล่านะ stat ปกติของมันนะ เลือดมีทั้งหมด สี่ร้อย damage คูณหนึ่ง แล้วก็ defense คูณหนึ่งถ้าเกิดเป็นสีแดงก็จะมีเลือดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะ บวก damage ไปอีก หนึ่งจุดห้า damage นะ แล้วก็ defense ก็จะเหลือแค่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะ สีส้มก็จะมีเลือดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เหมือนเดิม แล้วก็ damage อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า defense อยู่ที่ หนึ่ง ก็คือคูณหนึ่งแหละ สีเหลืองก็จะมีเลือดที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เอช พี นะ บวก damage อีก หนึ่งจุดหนึ่งห้า defense ก็จะลดลงมาเหลือแค่ ศูนย์จุดเก้า สีฟ้าอ่อนก็จะเป็นเลือดที่ สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ damage คูณหนึ่ง defense ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ก็อันนี้ก็เน้นไปที่พลังการป้องกัน สีฟ้าเลือดจะอยู่ที่ สี่ร้อย แล้วก็ damage คูณที่ ศูนย์จุดห้า damage นะ แล้วก็ defense อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สีม่วงจะมีเลือดที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เอช พี แล้วก็คูณ damage ไปอีก ศูนย์จุดแปดห้า defense จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า defense นะ สีขาวนี่เหมือนจะเน้นไปทาง damage นะ ก็คือเลือดจะอยู่ที่ สองร้อย ก็คือเลือดจะน้อยที่สุดเลย เลือดเลือดของไอตัวสีขาวเนี่ยจะน้อยที่สุดในสีทุกสีเลยนะ แล้วก็ damage เนี่ยจะคูณไปที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า damage แล้วก็ทางฝั่งของ defense ก็จะเป็น ศูนย์จุดสองห้า defense นะ มันมาแค่มันมาแค่ครึ่งวันหรือหนึ่งวันนี่แหละ
มัน ไม่รู้ว่ามาครึ่งวันหรือตอนนี้มันยังสุ่มได้อยู่ไงคือเราก็ไม่รู้เว้ย
แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้มันสุ่มได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกว่ามาแค่วันเดียวไงอืม
ประเด็นคือมันออกยากด้วยไง
และอย่างนะ
ก็คือ
ผมผมเห็นเขาบอกว่าวันหนึ่ง แต่เขาปิดมันตอนสิบโมง
ก็คือใครใครมันจะทันนะ
อาจจะเป็นช่วงเวลาของเขาก็ได้ เราจะใครจะไปรู้ โอเค เรามาพูดถึงเรื่อง skill ของมันดีกว่า skill ของมันก็จะมี เหมือนปกติเลย E นี่ ฟัน E ก็จะเป็นประมาณเมื่อกี้นะ เออผมลืมให้ดู เอ็ม วัน ฮะ เดี๋ยวผมให้ดู เอ็ม วัน ก่อน นี่ก็ตัวปกติก็จะตีประมาณนั้นแหละ ต่อไปตัว R ตัว R ก็เหมือนพัดไปข้างหน้านะ ศัตรูก็จะกระเด็นไปข้างหลังนะ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นตัว T ตัว T จะเป็นการตีไปเรื่อยๆนะ มันหมุน นี่ แล้วมันก็ combo ต่อได้ พอเสร็จแล้วมันจะยืนเอแลกแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ตีได้ ตัว Y ตัว Y ที่ทำการแตกนะ นี่ มันจะตีไปข้างหน้าแต่มันค่อนข้างที่จะช้านะ ใช้ในจังหวะที่ฝั่งนู้นกันอะแล้วเลือดมันเหลือน้อยๆอะเหลือเขาก็โดดมาหาเราพอดีอะตัว G ฝั่งตัว G เนี่ยจะเป็นฝั่งของ beatdown นะ ก็คือจะเป็นตัวที่มี beatdown ของ Star Platinum จะ beatdown โดยตอนที่เลือดมันน้อยนะของ Star Platinum ส่วนของ Golden Experience เหมือนจะ beatdown ตอนเลือดน้อยเหมือนกันมั้งถ้าผมจำไม่ผิด แต่ของตัวนี้เนี่ยมันไม่ต้องการเลือดน้อยนะทุกคน มัน beatdown ไปได้เลย นี่ แล้วก็จะเดินไปข้างหน้าปกติเลย ส่วนตอนตอนที่เขากระเด็นไปข้างหน้าเนี่ย เราจะมี skill ของทางตีระยะไกลด้วยก็คือตัว H นี่ เขาจะก็จะขยับเข้ามาหาเราหรือใช้ต่อๆไปก็ได้ ถ้าเกิดเขาวิ่งแบบวิ่งดูเชิงเราไปเรื่อยๆเราก็ใช้ตัว H ไป ส่วนตัวนี้เนี่ยไม่มีตัว Z หรือไม่มีตัวหนีเลยนะทุกคน คือมันหนีไม่ได้ คือเราไล่เขาก็ไม่ได้ เอ้ยเอาจริงอะไล่ได้ ได้แค่ตัว H นั่นแหละ แล้วก็เราก็ไล่ด้วยแบบตัว C อย่างเงี้ย เราก็กดไล่ไป กดตัว C แล้วไล่เข้าไป ส่วนทางตัวมันโพสเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนเพลงผมจะไม่ใส่นะ เพราะว่าผมกลัวว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ไง ถ้าเกิดใครมีตัวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ เพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทางคุณผู้ชมเนี่ยมีตัวนี้หรือเปล่า
มีกันกี่คนแค่นั้นแหละ
เพราะว่า ใช่ มีกันกี่คน เพราะว่าเพื่อนผมมันก็อยากได้ แต่คือมันหาไม่ได้ มันมาไม่ทันนั่นแหละ คือตอนแรกอะเพื่อนผมมันก็นั่งสุ่มแต่มันไม่ออกไง
เอ่อห้าพันในตังค์ที่ดองไว้หายหมดแม่งไม่ออกเลย
สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณคิดดู แล้วผมมันไม่ได้สุ่มเว้ย ผมเอาไปแลกมา เพราะว่าผมก็ไม่ผมไม่ได้มีเวลามากขนาดนี้ไง ผมก็ต้องไปทำอย่างอื่นบ้าง เพราะว่าผมช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างมากเนาะจริงก็ติด อาร์ วี แหละ โอเคฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนเรื่องการทำเกี่ยวกับตัวที่ผมไม่ได้สอนไปตอนแรกๆเนาะที่เขาอัปเดตมา เราก็จะมีตัวใหม่เพิ่มอีกตัวหนึ่งจะมีสปิน มีตัวผู้หญิงที่เป็นแบบฝน แล้วก็มีหิมะเนาะ ก็วิธีการทำสามตัวนี้เนี่ยผมจะขึ้นมาให้นะ ก็ของสปินเนี่ยให้คุณผู้ชมหาสมุดที่เขียนว่าสปินนะ มันจะเป็นหนังสือเล่มสีเขียวๆนะทุกคน ให้ทุกคนหามา แล้วทุกคนก็จะใช้ได้เลย การทำของตัวฝนกับตัวน้ำแข็งเนี่ย วิธีการทำง่ายๆเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะ ก็คือใช้กล้องกับฤดูฝน ตอนที่ฝนตกอะแหละฝนฝนตกปุ๊บเราเอากล้องมาถ่าย แล้วมันก็จะออกเป็นตัวฝนมาให้ตัวสีชมพูนะ ตัวของทางหิมะเนี่ยให้ใช้ตอนฤดูหิมะนะ มันก็จะออกมาเป็นตัวหิมะให้เราเป็นผีเสื้อสักอย่างนี่แหละ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ในการเปิดเทอมนี้นะ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยล่ะ ใครมี stand ตัวนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างนะ ถ้าเกิดใครมีสีขาวสีต่างๆของตัวนี้เนี่ยทุกคนก็คอมเมนต์บอกผมได้นะนี้ก็มาเพียงเท่านี้แหละ ก็จะลงคลิปใหม่ๆบ้างเนาะ ก็อาจจะลง Roblox บ้าง Minecraft บ้าง อาจจะลง อาร์ วี บ้างเนี่ย ก็ผมก็ทำประมาณนี้แหละ งั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
เจอกัน